สิ่งที่นักเรียนต้องทำ ดูชีวิตฉันสิเนี่ยเธอถ่ายรูปให้เธอดูชีวิตฉันสิเนี่ย
ครูชอบ
มาพร้อม
เอกนี่ดีจริง
เส้นนักเรียนขาการเขียน การเดินทางของแสงนะคะวิธีที่กระชับที่สุดจะบอกว่า1ลำแสงหรือ1แสงที่ทำให้นักเรียนมองเห็นสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีรังสีของแสงเรียกว่านับเส้นไม่ถ้วนเรามีรังสีของแสงนับเส้นไม่ถ้วนเป็น infinity ดังนั้นการเขียนการเดินทางของแสงเนี่ยเราจะไม่เขียนทุกเส้นเพราะเราอาจจะเขียนเสร็จตอนที่เราแก่ตายไปแล้วดังนั้นเราจะเขียนแค่เส้นที่สำคัญสำคัญคุณครูจะพานักเรียนเขียนแค่4เส้น พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเส้นที่1ไม่เขียนให้ดูนะแต่พูดให้เขียนตามจะพูดให้เขียนตามเพราะว่าจะไปดูว่าแปลไทยเป็นไทยถูกไหมเส้นที่1ลากจากด้านบนของวงกลมใหญ่ ลากจากด้านบนของวงกลมใหญ่ไปด้านบนของวงกลมเล็ก ด้านบนของวงกลมใหญ่ไปด้านบนของวงกลมเล็กอ้าวลองดูมาลากกัน เส้นที่1นักเรียนลากยาวไปจนสุดไม้บรรทัดเลยยาวทะลุฉากไปเลยลูก ลากยาวทะลุฉากไปเลย จากด้านบนของวงกลมใหญ่ ไปด้านบนของวงกลมเล็ก ยาวทะลุฉากไปเลยค่ะ
ก็นี่ไงก็ทำแบบเนี้ยมันจะ
ลากไปเลยค่ะเอาแจ่มๆเลยค่ะ แจ่มๆค่ะขอแจ่มๆค่ะลากไปเลยค่ะ
เหมือนไอ้นั่นอะ
ลากไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ1ด้านบนของวงกลมใหญ่ไปด้านบนของวงกลมเล็กนะคะ
อันนี้เป็นล้อหน้าอันนี้เป็นล้อหลัง
แบม
คุณตาต้องการให้เสร็จแล้วนะคะเป็นสาม
บนของวงกลมใหญ่ไปด้านล่างของวงกลมเล็กนะคะ เส้นที่3เส้นที่3ทันปะ ทันหน้าตาเราฉลาดเราทันอยู่แล้วแหละ เส้นที่3ด้านล่างของวงกลมใหญ่ ไปด้านบนของวงกลมเล็ก ด้านล่างของวงกลมใหญ่ไปด้านบนของวงกลมเล็ก นะคะ
คนชื่อยากฉันเขียน
พอเราวาดเสร็จเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราฉลาดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าตาฉลาดดูดีมีชาติตระกูลมากนะคะ ต่อมาค่ะเส้นที่4ไข่ทันไหมลูกทันน่ารักมากด้านล่างของวงกลมใหญ่ ไปด้านล่างของวงกลมเล็ก ล่างของวงกลมใหญ่ไปด้านล่างของวงกลมเล็กทันไหมคะ ทันไหมคะ ล่างของวงกลมใหญ่ไปด้านล่างของวงกลมเล็กภาพที่ได้เป็นแบบนี้นะคะภาพที่ได้เป็นแบบนี้ ทันไหม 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 เดี๋ยวจะเดินไปดู เดี๋ยวจะเดินไปดูทีนี้มันจะมีบางคนค่ะลูกบางคนที่เส้นนะคะให้นักเรียนแลเงาตรงบริเวณที่เกิดการตัดกันหลังฉากบริเวณที่เกิดการตัดกันหลังฉากให้นักเรียนแลเงาตรงนั้นนะคะ
อะไรนะครับขออีกรอบหนึ่งครับวันทอน
แลเงาตรงที่เกิดการตัดกันหลังฉากเป็นสามเหลี่ยมนะจ๊ะ
แล้วนี่ครู
โอเคไหมจ๊ะ แลเงาเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ตรงนั้นเรียกว่าเงามืดเขียนไว้
แล้วก็เงามัว
ตรงนั้นเรียกว่าเงามืดนะคะ ถัดมา เก่งมากถัดมาเรียนแล้ว
ที่ไหนเรียนพิเศษ
อันนี้เรียกว่าเงามืดนะคะเรียกว่าเงามืดตรงนี้มองเห็นไหมลูกทางบ้านมองเห็นไหมคะ ใครมีหมวกนักบินอวกาศด้วย ปิก้ากำลังจะไปเป็นนักบินอวกาศเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันเป็นผ้าพันคอใช่ป่ะขอโทษ อ่ะนะคะ แซวแซว ทันไหมลีโอมองเห็นไหมคะ
แปดด้าน เงามัว
เงามัว อยู่ตรงภายในเส้นรังสี ภายในเส้นรังสี วัดขนาดเลยค่ะเงามืดกว้างเท่าไหร่เงามัวกว้างเท่าไหร่ วัดขนาดเลยค่ะเงามืดกว้างเท่าไหร่เงามัวกว้างเท่าไหร่ นะคะวัดขนาดและตอบคำถามด้านล่างวัดขนาดและตอบคำถามด้านล่างนะคะให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดจุดศูนย์กลางของวงกลมไปหาฉากอันแรกเขาบอกว่าวงกลมเล็กวงกลมเล็กไปหาฉากมีระยะห่างเท่าไหร่ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดอะค่ะวัดจุดศูนย์กลางของวงกลมไปหาฉาก จะได้แบบนี้อย่างนี้ จุดศูนย์กลางของวงกลมไปหาฉากฉากก็คือเส้นทึบวงกลมเราอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ละคนไม่เท่ากันหรอก ใช่ปะคะแต่ละคนได้ไม่เท่ากันจุดศูนย์กลางของวงกลมเล็กวัดไปหาฉากวัดตามแนวเส้นประไปเลยวัดตามแนวเส้นประไปเลย ได้ไหม วัดตามแนวเส้นถูกต้องนะคะ นี้จุดศูนย์กลางของวงกลมก็ต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะห่าง3 เซนเขียนไป เสร็จแล้ว วงกลมเล็กใช่ไหมน้องหวาน จุดศูนย์กลางของวงกลมประมาณนี้ไปหาฉากก็คือ1 เซน เสร็จแล้วจุดศูนย์กลางของวงกลมของวงกลมใหญ่ตรงนี้ ไปหาฉาก อีกอันหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมใหญ่ไปหาฉาก อีกอันหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมใหญ่ไปหาฉากค่ะ แบบนี้ค่ะลูก จุดศูนย์กลางของวงกลมใหญ่ไปหาฉาก
ไม่รู้ว่าไหนเป็นตรงกลาง
สิ่งที่ทำให้เราทราบนะคะ เราจะทราบว่าสรุปแล้วนะ เราจะทราบว่า เราจะทราบว่าของเรากับของเพื่อนได้ภาพเหมือนกันไหมคะ ดูแค่คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเรา ของเรากับของเพื่อนได้ภาพเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน ขอ ความคิดเห็นหน่อยว่าทำไมของเรากับของเพื่อนถึงได้ภาพไม่เหมือนกันลูก
ตีเส้นไม่เหมือนกันครับ
ตีเส้นวิธีเดียวกัน อะไรทำให้ภาพออกมาไม่เหมือนกัน
การแปะ
แปะ ใช่ ถูกต้องการแปะ แปะอะไร
สติกเกอร์
การแปะสติกเกอร์วงกลมทำให้ได้ภาพออกมาไม่เหมือนกัน แสดงว่าระยะห่างของวัตถุกับแสง ฟังนะ ระยะห่างของวัตถุกับแสงส่งผลต่อการเกิดเงาไหมคะ ส่งผลต่อการเกิดเงาไหมคะ มีคนสองคนยืนอยู่วงกลมสองอันนี้ เปรียบเทียบกับคนสองคน มีแบม3กับแบม2ยืนอยู่ด้วยกัน ยืนเรียงแถวกัน มีแสงฉายมาจากข้างหลัง สองคนนี้ยืนระยะห่างตามที่นักเรียนแปะ เกิดภาพแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระยะห่างที่ยืน นึกออกไหม ขึ้นอยู่กับระยะห่างที่ยืน ทำไมเราอยู่ไกลดวงอาทิตย์เหมือนกัน แต่เงาเรากับเงาเพื่อนไม่เหมือนกัน เพราะขึ้นอยู่กับแสงที่มันมากระทบเรา ขึ้นอยู่กับแสงที่มันมากระทบเพื่อน ทุกคนลองยกปากกาขึ้นมา ปากกาเล็กไหม เทียบกับตัวครูตาปากกาเล็กไหม
เล็
ลองทำให้ปากกาบังหน้าครูตาให้ได้สิ
ได้แล้ว
เห็นไหม แสดงว่าวัตถุขนาดเล็กบังวัตถุขนาดใหญ่ได้ไหม
ได้
ขึ้นอยู่กับอะไร
ความไกล ระยะ
ขึ้นอยู่กับ ระ อะไร ระยะห่างใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับระยะห่าง ดังนั้นมันจึงทำให้แสงเนี่ยเกิด ภาพเงาแตกต่างกันได้ วันนี้เรารู้จักกี่เงาคะ
สองเงา
เงาอะไรบ้าง
เงามืดกับเงามัว
เกิดเงามืด จ้า ว่าไงคะลูก เกิดเงามืดกับเงามัวนะจ๊ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวส่งงานเลย เพราะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดในห้องสมุดมัลติมีเดียนะคะ ทั้งที่บ้านและโรงเรียน ที่บ้านวางสายได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอเรียนวิชาต่อไปเลย บ๊ายบาย สู้ๆ จ้า สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่